ในโอกาสนี้ ขอเชิญพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา
ขอ น้อมถวายสักการะ แด่พระรัตนตรัย อันมี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีสมเด็จองค์พระปฐมเป็นประธาน ตลอดถึง พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ตลอดถึงพระพุทธเจ้าทุกๆวง พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหมด บารมีคุณของ พระบิดามารดา พรหมเทพเทวาทั้งหลายเป็นที่สุด ในวันนี้ เป็นวันสุภมงคล อันยิ่ง ที่ทางวัด ได้รับเกียรติ ได้รับความเป็นมงคล โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ จากอมรปุระประเทศศรีลังกา มาเสด็จประทับสถิตณอุโบสถ วัดวีระโชติธรรมาราม เป็นจำนวน กำลังวันที่ปรากฏถึงวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยมีท่านดร.สุประชัยผ่องสวัสดิ์ ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เดินทาง มาร่วมกัน ในพิธีอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ เสด็จ ประทับณสถานที่แห่งอุโบสถ วัดวีระโชติธรรมารามวันนี้ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดวีระโชติ ตลอดถึงพุทธศาสนิกชน ในจตุรทิศที่จะเดินทางมาสักการะ บูชาระลึกถึงคุณ อันหาประมาณมิได้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่กลับต้นจนถึงปัจจุบันนี้ นับว่า เป็นมหามงคลยิ่ง ของปวงชนชาวไทยแผ่นดินไทย ก็ต้องขออนุโมทนาและขอบคุณทุกๆท่านในวันนี้ ที่มาร่วมงานเมื่อวานนี้ก็มี สมเด็จพระสังฆราชสังฆนายก จากอมรปุระประเทศศรีลังกา ท่านก็ได้เสด็จมาเยี่ยมเป็นการส่วนของพระองค์เอง โดยมิได้นัดหมาย ได้มาสถานที่แห่งนี้ วันนี้ ก็มีพระพุทธเจ้า เสด็จมาประทับณที่แห่งนี้ คือพระบรมสารีริกธาตุ เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราท่านทั้งหลาย ก็คงจะมีความเข้าใจ ในพื้นประเพณีของพุทธศาสนา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเสด็จดับขันธ์นิพพาน เราทั้งหลายไม่มีสิ่งใด ที่จะเป็นเครื่องระลึกผูกใจของเรา ให้เข้าถึงได้ พระองค์ก็เคยได้แสดงไว้ว่า เมื่อดับขันธ์นิพพานแล้ว ธาตุ ของท่านนั้นหรือเรียกว่ากระดูกส่วนต่างๆก็จะ ไปสู่ทุกสถานที่ อันสมควร เมื่อเราทั้งหลายเข้าถึงแห่งคุณของรัตนตรัย โดยพระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นนิมิตหมาย ให้เห็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทุกคนยังมีความศรัทธา ยังมีความตั้งมั่น ยังมีความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยแล้ว พระองค์นั้นก็จะอยู่กับบรรดาเราท่านทั้งหลายไปทั่วโลกทั่วทุกสถานที่ที่เกิดความศรัทธา เพราะฉะนั้นวันนี้ ในพื้นดินพื้นที่แห่งนี้ มีท่านดร.สุภชัยผ่องสวัสดิ์ พร้อมด้วยคณะ ที่มาเดินทางมาเป็นประธาน ได้มีจิตเมตตา ได้มีความกรุณา ในหลักของพรหมวิหาร หวังให้ บ้านเมืองประชาชน ชาวพุทธทั้งหลาย ได้เข้าถึง คำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ตรัสไว้อย่างละเอียดแล้ว จึงได้นำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาประทับณที่แห่งนี้เป็นระยะเวลาชั่วคราว ถึงวันที่ 4 นั้น อาตมาภาพพร้อมคณะสงฆ์วัดวิไลโชติและพุทธศาสนิกชน ที่มาในทิศทั้งสี่ ต้องขอขอบคุณอนุโมทนา กับคณะที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาณวันนี้ เป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ ทุกคนที่ยังไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า ก็ได้ใกล้ชิด ผู้ที่ใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมยิ่งขึ้น ผู้ที่สนิทสนมยิ่งแล้วก็เจริญมากขึ้น ในที่สุดก็คือ ความปิติความดีใจของบุคคลเหล่านั้นได้กราบสักการะ ก็จะได้ในดวงตาเห็นธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าสืบต่อไป ยังให้เกิดความสุขกายสุขใจ ให้พ้นจากความทุกข์ โศกไปได้ จนเข้าถึงที่สุดเรียกว่าพระนิพพาน เพราะฉะนั้น อาตมาภาพขออนุโมทนาและขอบคุณ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย อันจะเกิดขึ้น ในมณฑลแห่งนี้ มากน้อยเพียงใด ขอความเป็นมงคลทั้งหลาย จงบกบังเกิดขึ้นแก่คณะสงฆ์ทั้งปวง และญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จนเข้าถึงซึ่งคำว่านิพพาน ยังให้เกิดความสุขความเจริญความงอกงามไพบูลย์ทุกกาลทุกเมื่อเทอญ